ปะแบบนี้แล้วเหรอคะมีเรื่องราว
ครับผม ก็เป็นเรื่องราวอันนี้มันเป็นของของคล้ายๆพราหมณ์นะฮะคล้ายๆพราหมณ์พราหมณ์กับพุทธมันแยกกันไม่ออกนะฮะ
ใช่
พอเราสร้างเมืองแล้วต้องต้องการ คล้ายๆเทวดาคุ้มครองเมือง
อืมค่ะ
ก็เลยสร้างศาลหลักเมืองขึ้นเพื่อเพื่อคุ้มครอง
ค่ะ ค่ะ
นอกจากมีศาลหลักเมืองแล้วจะมีเสื้อเมืองอีกนะ
ค่ะอย่างที่เราเคยทราบ
เสื้อเมืองทรงเมืองนะฮะแต่ที่เรารู้จักกันดีในบ้านเมืองของเราคือศาลหลักเมือง
ค่ะ ค่ะ
ศาลหลักเมือง เมื่อ เมื่อเมืองหมดความสำคัญลงเนี่ยเมืองในกำแพงเมืองมันร้าง
ค่ะ
ศาลหลักเมืองก็หมดความสำคัญไปด้วยผู้คนอพยพไปที่อื่นหมดสักสมัยพระมหินทราธิราช
ค่ะ ค่ะ
นะอยุธยาตอนกลางๆเมืองร้างปั๊บที่นี่ก็ร้างไปด้วย
ค่ะ ล้างตาม
ร้างไปด้วย ในสมัยรัชกาลที่ห้าเสด็จมาเนี่ย บอกว่าผ่านศาลหลักเมืองแค่นั้นเอง แสดงว่าศาลเนี่ยเพียงคงจะไม่มีลักษณะจะเป็นศาลแล้วล่ะ
ค่ะ
ศาลหลักเมืองเรามารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งสมัยหลวงมนตรี
หลวงมันตรีคือเจ้าเมืองของกำแพงนะคะ
หลวงมนตรีนี่เป็นอัยการ
อืม
อัยการเป็นคนมีชื่อเสียงมากเป็นคนลูกหลานเจ้าเมืองกำแพงเพชรหลวงมนตรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สร้าง สร้างศาล
ค่ะ
สร้างศาล สร้างศาลเรือนไทยฟ้าเกิดไม่ทันธรรมะนะ
คงไม่ทันค่ะในยุคนั้นนะคะ
อ่าสร้างศาลเรือนไทยไว้เรียบร้อยเสร็จปั๊บพอสร้างศาลเรือนไทยเสร็จต่อมานี่ผู้ว่าสวัสดิ์จึงจะมาสร้างที่นี่สวัสดิ์สุรภานะมาสร้างอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันก็ทรุดโทรมไปตาม
ค่ะ
ตามกาลเวลานะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี้ยเสาเสานี้ไม่มี
ค่ะ
เสาไม่มี
ค่ะ
จะมีเฉพาะเศียรเทวรักษ์
เสียงเทวรานี่จะเหมือนกับทุกที่หรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ไม่เหมือนไม่จะมีเฉพาะของเรา
ของเรามีที่เดียว
อ่าที่อื่นเขาจะเป็นหลักเมืองแบบนี้
ค่ะ
นะ ก็เป็นเมื่อก่อนนี้นะฮะก็จะโผล่พ้นจากดินขึ้นมา
ค่ะ
ก็เป็นหน้าคล้ายๆกับจอมปลวกอย่างนั้นนะฮะ
อืมค่ะ
คล้ายๆจอมปลวกอย่างนั้นโผล่ดินขึ้นมาแล้วก็แกะหน้าเป็นลักษณะนี้
ค่ะเขาคือนี่คือเจอดั้งเดิมแล้วใช่ไหมคะ
ดั้งเดิมแล้วฮะดั้งเดิมแล้วแล้วตอนหลังเนี่ยหายไป
ค่ะ
แล้วตอนนี้ปั้นใหม่ก็มี กติกามีประเพณีของกำแพงเพชรว่า ห้ามปิดที่ที่หูกับที่ตา
ค่ะ อ๋อค่ะเหมือนเป็นการปิดหูปิดตา
อ่า
ดูแลไม่ทั่ว
เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้คนจะขึ้นมาบนนี้กันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ห้ามปิดหูปิดตาแปลว่า ทองนะปิดที่อื่นได้แต่ห้ามปิดที่หูและที่ตา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าปิดที่หูก็จะไม่ได้ยินว่า ลูกหลานขอความช่วยเหลืออะไรบ้างลูกหลานเดือดร้อนอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ
ปิดที่ตาก็จะมองไม่เห็นว่า
สิ่งไม่ดีที่จะเข้ามาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอืมค่ะ
สิ่งไม่ดีงามที่เข้ามากำแพงเพชรมีอะไรบ้าง ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของเราเนี่ยจะคุ้มครองไม่ใช่เฉพาะคนกำแพงเพชรนะ คนผ่านไปผ่านมานี่ จะคุ้มครองหมด
ค่ะ
คุ้มครองหมดเลย
เราจะเห็นได้ว่าเวลาขับรถผ่านก็จะมีเสียงแตรของรถนะคะแล้วก็ในลักษณะที่ว่า
อ่า
คนที่นี่คนกำแพงหรือไม่คนต่างจังหวัดเนี่ย เขาพูดกันว่าถ้ามากำแพงแล้วไม่ได้มานมัสการศาลหลักเมืองเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้มาเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองกำแพง
เพราะคราวนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ความเชื่อของคนกำแพงที่เหมือนยังมีชีวิตอยู่
อาจารย์คิดยังไงคะ ค่ะ
คือเหมือนยังมีชีวิตตั้งแต่อดีตกาลนะ
ค่ะ
จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้
ค่ะ
เหมือนมีชีวิตมาโดยตลอด ที่คุ้มครองสิ่ง สิ่งมีชีวิตในกำแพงเพชร
ค่ะ
ก็คือเจ้าพ่อหลักเมืองนี่แหละ
ค่ะ
อย่างอื่นก็จะเป็นแค่ วัตถุ แต่นี่เหมือนกับมี วิญญาณ
ค่ะมีหมายหมายถึงว่าแต่ละยุคแต่สมัยก็ยังให้ความสำคัญกับเกี่ยวกับศาลหลักเมืองอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ มันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมากมายเกี่ยวกับเจ้าพ่อหลักเมืองของเรานี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ถ้าเล่าไปนี่คนอาจจะว่าเรางมงายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามาอยู่กำแพงเพชรเนี่ย
อืม
ถ้ารู้จักกำแพงเพชรเกิดที่กำแพงเพชรเข้าใจกำแพงเพชรแล้วจะรู้ว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะก็สังเกตจากคนที่มานมัสการหรือว่ามาทำความเคารพของศาลหลักเมืองได้ว่า ศาลหลักเมืองกำแพงเพชรเนี่ยมีผู้คนเข้าออกอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ครับ เมื่อก่อนนี้ถ้าจะเล่นเล่นลิเกแก้บนนะ
ค่ะ
เขาจะห้ามเล่นอยู่หนึ่งเรื่อง
อืม
คือเรื่องพม่ามาตีกำแพงเพชร
อืมค่ะ
เพราะว่าเหมือนเจ้าพ่อเนี่ยโกรธมากโกรธมาก
อืม ค่ะ
พอว่าเอาเขาพม่าบุกมุ้ย ตีเมืองกำแพงเพชรปั๊บ เจ้าเมืองพม่าคนนั้นจะชักอยู่ข้างเวทีทันทีเลย
อ๋อค่ะ
บนเวทีลิเกทันทีเลย เป็นอย่างนี้ทุกรุ่นทุกสมัย
ค่ะ
จนกระทั่งไม่มีใครกล้าเล่นเรื่องนี้อีกต่อไป
อืมค่ะ
เรื่องพม่าตีเมืองกำแพงเพชร อันนี้อันนี้คือคือไม่ใช่เกิดในสมัยยุคก่อนที่ผมเกิดด้วยซ้ำนะ
อืมค่ะ
มันก็ช่วงร้อยร้อยกว่าปีที่ผ่านมาแล้ว
ค่ะ
และยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เกี่ยวกับเจ้าพ่อหลักเมืองอีกมากมาย ซึ่ง เราไม่ได้สอนให้งมงาย
ค่ะ
แต่มันเป็นความเชื่อของคนกำแพงเพชรปัจจุบันนี้กำแพงเพชรของเราเนี่ยอย่างที่ฟ้าบอกแล้วว่าถ้ามากำแพงเพชร ต้องมีโอกาสมาได้ไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองนะฮะปัจจุบันนี้เขาปิดเหตุผลที่ปิดก็เพราะว่า
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ไปไหว้
ทางด้านนี้
ทางด้านโน้นนะครับเพราะว่าควัน ธูปเทียนจะทำลายโบราณสถานของเรานะฮะ
ธาตุด้วย
ครับก็เลย
อีกอย่างหนึ่งที่สร้างใหม่ด้วยใช่ไหมคะอยากจะ
ครับ
ให้มันดูมัน สะอาดแล้วก็สวยงามนะคะอยากจะปิดทองก็
ครับ
เป็นเสาหลักเมืองจำลองทางด้านนู้นดีกว่านะคะ
ก็เหมือนกันฮะจะบริเวณนี้อย่างกำแพงเพชรเนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเหมือนเจ้าพ่อคุ้มครองไปทั่วเลย
ค่ะ
ตอนนี้ผมว่าจะไม่เล่าขออนุญาตเล่าสักนิดหนึ่ง วันเมื่อปีประมาณสี่ สี่หก สองพันห้าร้อยสี่หก
ค่ะ
ผมจัดการแสดงแสงเสียงที่ วัดพระศรีอริยบท
ค่ะ
คืนนั้นเนี่ย ฝนตกมาก
ค่ะ
ฝนตกมากเลย ก็ลงทุนไปเยอะมากถ้าไม่ได้เนี่ยแปลว่าแย่แน่
ค่ะ ค่ะ
แย่แน่ ก็บอกบนเขาเจ้าพ่อหลักเมืองว่าขอแสดงเถอะ
อืมค่ะ
ขอสักชั่วโมงครึ่ง สำหรับคนมาดูแล้วก็กลับบ้าน ฟ้าเชื่อไหมว่า ฝนตกอยู่แค่ แค่ถนนข้างนอก
บริเวณข้างนอกใช่ไหมคะ
แต่ในอุทยานประวัติศาสตร์นะเราไปจัดที่วัดวัดศรียบทนะ
วัดพระศรี
ในอุทยานประวัติศาสตร์ไม่มีผลสักเม็ด
อืม
ผมโอ้โหเป็นความมหัศจรรย์ที่ ที่มันไม่น่าเชื่อ
นี่นี่นี่ก็ถือว่าเป็นความเชื่อของคนท้องถิ่นอย่างเราเราใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ ฮะ มันไม่ได้เป็นความงมงายแต่ประการใดแต่สิ่งเหล่านี้เราไม่ได้เชื่อในสิ่งที่เอาไปทำสิ่งชั่วร้ายนะเราเชื่อและทำในสิ่งที่ดี
ค่ะ ค่ะ
มันจึงออกมาที่จะมีประโยชน์ต่อบ้านเมืองนะครับตรงนี้ครับ
ใช่ค่ะค่ะค่ะอย่างวันนี้นะคะไม่ใช่ว่าเราจะมาเฉพาะศาลหลักเมืองเอ่อสิ่งที่เป็นยึดที่ยึดเหนี่ยวของคนกำแพงอีกที่หนึ่งก็คือศาลพระอิศวรนะคะ
ครับ
วันนี้เดี๋ยวพอเรา
เดี๋ยวเราทำคนละตอน
ใช่ค่ะ
อืม
วันตอนวันนี้เราทำเกี่ยวกับศาลหลักเมือง
อ่า
แล้วคราวหน้าเดี๋ยวเราจะไปชมความสำคัญของศาลพระอิศวรที่เกิดขึ้นที่เมืองกำแพงใช่ค่ะ
นั่นจะเป็นคุ้มครอง คุ้มครองคนกำแพงเพชรเหมือนกัน
ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่เมืองแพงเนี่ยถือว่ามีอยู่เยอะมากนะคะถ้าเราศึกษาแล้วเราเป็นคนในพื้นที่เนี่ยเราน่าจะความภาคภูมิใจนะคะเราเกิดความรู้สึกรักและหวงแหน
ครับ ครับ
มากยิ่งขึ้นค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะท่านอาจารย์ Santi Apairach ค่ะนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ให้ความรู้ในเรื่องของความสำคัญประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับศาลหลักเมืองนะคะวันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมนะคะเราทั้งสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ